สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ใส่เบ็ดไปวานหมดมื้อครับ ไปสามสี่ตัว คืนฝนตกแฮงพี่น้องครับ ฝนตกเช้าก็เลยออกมายามพาหนึ่งได้สองสามตัวนะครับ นี่ พอได้เสียบเหยื่อได้ เอามาเบิ่งกันครับ พูดเอาแล้วพี่น้อง ปุดๆ บนครับ หลังหมู่บ้านเหรอพี่น้องเอ้ย ทั้งถือคำบ้านครับ ปุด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 เนาะ เอา หลังแรกพี่น้อง นี่ นี่เลยครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ปลาค่อครับ โอ้ ถ้ามันบ่ออกมาเสียบเหยื่อแบบมันแลงบ้านนี่มันบ่ถืก พอดีฝนตก โอ้ พี่น้อง กำเต็มมือเลยครับ มาแล้วครับ ตัวแรกพี่น้อง เยี่ยม ฝนตกเช้าได้ออกมาเสียบเหยื่อ แต่ว่าบ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งจอดดอกพี่น้องเอ้ยครับ ไป ยามไปกันเรื่อยๆ ครับ น้ำมันขึ้นเพราะน้ำพี่น้อง วานบ่ขึ้นหลายปานนี้ครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่น้อง ขึ้นมามาเอาครับ ยามเบ็ดกันเรื่อยๆ ก่อน โอ้ย มื่นครับ มื่นพี่น้องเอ้ย เอา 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 มื่นสุดแท้พี่น้อง หลังนี้ก็ว่างเปล่าครับ เมื่อคืนก็ยังตกจนว่าสอดแจ้งพี่น้อง เมื่อเช้าตกแน่ครับ ฝนก็หัวก็ติมา ไป ลุ้นไปกันนี่ครับ หมูป่าแก่มานี่แหละพี่น้อง เบิ่งสิมีแนวถืออยู่บ่ ไปลุ้นไปเรื่อยๆครับ พี่น้องครับ ยามตะพูนครับ ยามมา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  มอดพี่ เพิ่นถือพ่อหลังอยู่พี่น้องครับ ไปลุ้นไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ใกล้ที่สิอ้อมหนองแล้วพี่น้อง หลังนี้ถือบ่ หลังนี้ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย เจอเลยอยู่ครับ นี่ โอ้ มันติด โอ้ ติดได้ตัวเดียวเท่านี้ติเหรอ เอาเลย พุ่นละ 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 พี่น้อง พี่น้อง แล้วครับ เอา อีกแล้ว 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 พี่น้อง อีกแล้ว ฮะ ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งตัวปลาเนี่ยครับ ว้าย ตัวปลาเข็งพี่น้อง แม่บักใหญ่เลยครับ เอาคือเก่าครับ สองไร่แล้ว จากเมื่อคืนฝนตกแฮงก็เลยบ่ได้มายามอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้พาพี่น้องมายาม เลยมายาม บ่ได้เสียบเหยื่อไว้ เหยื่อหมดทุกหลังครับ เพราะถ้ามันบ่เสียบเหยื่อไว้บ่ได้ รอดน้ำเหมือนกันครับ บุ้งน้ำให้พี่น้องเด้อ น้ำกระถินครับ โอ้ย ไปเรื่อยเหมือนกันครับ เรียกพี่น้องมาผู้เดียวครับ คนผู้เดียวบ่คือคนหลายคนเด้อพี่น้องเด้อ ยามเบิ่งไปมันเรื่อยๆครับ พูดหลังพูดอีกแล้วพี่น้อง พวกแรก พวกแรกมันเขา ฝากคอกน้ำมันพี่น้อง เอาหลังนี้ก่อนครับ ปลาค่อน้อย เดี๋ยวเบิ่ง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปลาตัวนี้เหรอพี่น้อง ครับ พูดแล้วพูดถึงแล้วพี่น้อง สองหลังเลย เลี้ยงกันเลยครับ เดี๋ยวปลดหลังนี้ก่อนพี่น้อง ขอก่อครับ หลังนี้ก็ถืกพี่น้อง อุ้มไม้ไม้อยู่หั่นครับ เอาละ ปวด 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 พี่น้องครับ ครับ <laughs> โอ้ ยาวมันพี่น้อง ปลาค่อคือเก่าเหรอครับ ปลาค่อป้อนคันอ่ะพี่น้องเอ้ย พูด ฟังพูดอีกแล้วพี่น้อง ฟังพูดอีกแล้ว ฟังพูดอีกแล้ว พูดครับพี่น้อง นี่ได้ขึ้นหลังคูครับ แม่นบ่ คือจังปักลักปักลักพี่น้องครับ แม่นอยู่พี่น้อง แม่นอยู่ ขวา รุ่นจิ๋วๆ แล้วครับ ไป อยากไปเหมือนกันครับ เดี๋ยวอยู่วัง 10 กว่าหลังเลยพี่น้อง โอ้ ถืกเรียงกันสามสี่หลังเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ถืกครับ โอ้ย จะเป็นยังไงดอก อย่าล้มนะ บดมือสิเดี๋ยวใส่เบ็ด ของเบ็ดสิบ่กินดีพี่น้องเอ้ยครับ บ่ถืกครับ ปลาขึ้นมา ซอยจะมาซอครับ โอ้ย บ่มีเหยื่อเสียบ มีอยู่บ่ได้ออกมาพี่น้อง โอ้ย แล้วหลายๆ มันฟังมันครับ ปลามันจะปลาพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ดอกครับ ตัวพ่อคันๆ นี่แหละครับ กูไปแรงพี่น้อง พี่น้อง หว่านบ่ถืกครับ มันอยู่ซื่อ ปลาบู่ครับ โอ้ย คุณบู่พี่น้อง หว่านบ่ถืก อ๋อ บ่เอาดอกพี่น้องตัวนี้ ปล่อยตัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละตัวสัตว์ อันนี้ปล่อยได้อพี่น้องนะ ไป แต่เนี่ยถ้าตัวเป็นกุ้ม ปลาบู่เขาบ่เอาครับ หว่านบ่ถืก เฮ็ดจุโลอยู่เบ็ดก็เลย จับขึ้นมาเป็นคุณบู่พี่น้อง อันนี้ก็บ่ถืกครับ มาลุ้นสามหลังสุดท้ายกันพี่น้องครับ เอาที่ถืกบ่ถืก อ้อมหนองแล่นชันเลยมื้อนี้พี่น้อง โอ้ นั่นได้ผลครับ มา ตอนนี้ก็บ่ผ่าน โอ้ย บ่ผ่านครับ อันนี้ก่อน ขึ้นมาเอาทีหลัง มึงหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็บ่ผ่านพี่น้องเอ้ยครับ มีสองหลังครับ นี่หลังหนึ่ง พุ้นหลังหนึ่ง บ่เตียงจากหลังเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ด 50 หลังพี่น้อง อ้อมหนองแล่นจันทน์ครับ ถือว่าไคอยู่พี่น้อง บ่ขาดแรงข้างในครับ ซื้อกิเลสมา 40 บาท ใส่เบ็ด 50 หลัง บ่ขาดแรงข้างในพี่น้อง ขึ้นก็ได้สองตัวครับ มื้อแลงวานนี่ มื้อวานใส่ยามเบ็ดก็ได้สี่ตัวครับ มื้อนี้ก็ได้จักตัวมาเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวจุ่มของกันครับ พี่น้องเอ้ย ตัวปลาครับ จะค่อยดื้อละ อันนี้ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องนะ ปลาสี่ห้าตัวครับ ผมก็ปลาบู่ นี่แหละคือยังวิถีชีวิตหาอยู่หากินคนไปอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ฝนตกฝนลงมาช่วงนี้ มาอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมึง เมื่อคืนก็ตกหมดคืนครับ พอแต่ฝนซาก็เลยมาเสียบเหยื่อไว้คราวหนึ่งครับ ถ้ามันบ่มาเสียบเหยื่อมันบ่ได้ล่ะพี่น้องครับ สิได้แต่เบ็ดเปล่าแล้วขึ้นเมือล่ะ แล้วมื้อนี้หมานอยู่ครับ เมื่อคืนได้สาม มื้อวานนี่ได้สี่ มื้อนี้ได้ห้าหกตัวแล้วพี่น้อง เพิ่มมาเรื่อยๆอยู่ครับ ถือว่าเป็นยังบุญยังคุณอยู่ครับ หมานอยู่พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องเก่าล่ะครับ ผู้อยู่ไกล ผู้อยู่ไกล ผู้ไปต่างประเทศ ผู้เมืองนอกเมืองนา เอา ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเด้อพี่น้องเด้อ ระมัดระวัง รักษาเนื้อรักษาตัว บ่ว่าจะอยู่บ้านเฮาหรืออยู่บ้านอื่นเพิ่นล่ะครับ ยังอยู่ในกำลังโควิดครับพี่น้อง พี่น้องระมัดระวังนะพี่น้องเด้อครับ เอากำลังแรงใจสู้ครับ เป็นกำลังใจจากผมเนี่ยครับ ผู้เมืองนอกเมืองนา เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ก่อนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ